ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูดวงของเราวันนี้ดูแบบ random เช่นเคยนะ หมายถึงการเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การดูดวงของเราเป็นการดูแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่านำเอาคำทำนายใด ๆ ในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมาก ๆ ในชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับ ให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางพอนะ หรือรับชมรับฟังไว้เป็นกำลังใจก็ได้เช่นกันนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ติดต่อมาในเวลาทำการจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น จะไม่มีการทักทายติดต่อใครก่อนทั้งสิ้น ท่านต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นตามช่องทางที่ให้ไว้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยรับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะเรียนเชิญให้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ กด subscribe ช่องนี้ไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับโอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ความโชคดีกำลังจะมาและปาฏิหาริย์กำลังจะเกิด น่าสนใจมากๆนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ ท่านที่รอคอยสิ่งดีๆมีโอกาสได้นะ การได้เจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ โอเค มาเข้าเนื้อหากันเลยวันนี้คุณได้ไพ่ ราชินีดาบ Queen of Swords โอ้ยใบนี้มาหายห่วง ผมว่าคุณดูแลตัวเองรอดนะครับ ดูแลตัวเองได้ดีมาก 10 ไม้เท้า Ten of Wands ภาระอาจจะหนักแต่คุณเอาอยู่นะ แล้วก็ 9 ดาบ Nine of Swords บางครั้งอาจจะเครียดบ้างกังวลบ้าง เป็นเรื่องปกติใครๆก็เป็นนะครับThe Fool แต่คุณยังยิ้มได้อะบอกแล้วไง ว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วก็ค่อนข้างเอาอยู่ในทุกสถานการณ์เลยนะ แล้วก็ The Lovers หลายสิ่งหลายอย่างกำลังดีขึ้น คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนแวดล้อม โอ้โห The Star สิ่งที่หวังไว้มีโอกาสสำเร็จสูงมาก 1 ถ้วย Ace of Cups การได้มิตรดีได้คนแวดล้อมดี ได้การสนับสนุนที่ดี The Hierophant หลายสิ่งหลายอย่างอาจเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ อย่าไปถามว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้อย่างไร ขอแค่เพียงคุณเชื่อเท่านั้นแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับ 7 เหรียญ Seven of Pentacles การเจริญเติบโตก้าวหน้ามาแน่ Strength เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย 6 ไม้เท้า Six of Wands ความสำเร็จรออยู่เห็นๆเลย แล้วก็ The World โอ้ยความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อะแล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ มาดูกันนะ วันนี้นะครับโชคดีกำลังมาปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดเรื่องดีๆใดๆได้บ้างเท้าความจากใบแรกแถวแรก ช่วงเวลานี้มีโอกาสที่คุณกำลังมีภาระหนักมีสิ่งที่ต้องดูแล งานหนักภาระที่ต้องดูแลเป็นเสาหลักครอบครัวหรือแม้แต่สิ่งใดๆที่คุณต้องแบกรับเอาไว้แม้แต่การที่อาจจะไปเป็นผู้ค้ำประกันหรือต้องไปรับผิดชอบหนี้สินของคนอื่นไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่อะไรแบบนี้ทำนองนี้แต่คุณยังเอาอยู่เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคนแกร่งโดยสายเลือดโดยตัวคุณเองแล้วคุณเป็นคนแกร่งนะครับความราชินีดาบนี่คุณเป็นคนที่แกร่งใจเด็ดใจสู้ใจนักเลง ไม่กลัวอะไรง่ายๆแล้วก็ไม่หวาดหวั่นหวั่นไหวแม้บางครั้งบางคราวจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างเป็นเรื่องปกติใครๆก็เป็นนะครับคนเราเป็นมีเลือดเนื้อมีชีวิตจิตใจไม่ใช่เครื่องจักรกลนะครับเครื่องจักรยังมีวันพังร่างกายมนุษย์คนเราร่างกายจิตใจก็มีวันอ่อนแอเป็นเรื่องปกตินะอย่าไปท้อใจใดๆซึ่งผมเชื่อว่าคุณก็ไม่ได้ท้อใจอะไรใบนี้มาขนาดนี้มันทำนายตรงๆได้เลยว่าต่อให้คุณเหนื่อยแค่ไหนท้อบ้างอะไรบ้างแต่คุณจะเยียวยาตัวเองได้อย่างรวดเร็วฟื้นคืนชีพฟื้นคืนพลังใจได้อย่างรวดเร็วคุณเป็นคนที่มีกำลังใจดีแบบนี้อ้าวนับเป็นข้อดีนะครับ โชคดีกำลังมาปาฏิหาริย์กำลังเกิดไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครก็แล้วแต่สถานะใดก็แล้วแต่ณเวลานี้ตอนนี้เร็วๆนี้โชคดีกำลังมาหมายความว่าสิ่งต่างๆรอบตัวคุณกำลังเอื้อต่อการใช้ชีวิตเอื้อต่อการพัฒนาของคุณมีโอกาสที่จะมีคนมารักมาชอบมาสนับสนุนแบบนี้มีโอกาสได้สปอนเซอร์ได้ผู้สนับสนุนหรือบางท่านมีโอกาสได้ผู้อุปถัมภ์นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากนะครับเพราะคำว่าอุปถัมภ์นี่ไม่อยากให้ตีความว่าเขาจะต้องมาเลี้ยงดูคุณแบบ 100% ผู้อุปถัมภ์หมายถึงมาส่งเสริมมาสนับสนุนแบบนี้มาสนับสนุนในสิ่งที่คุณขาดส่วนเนื้อหาหลักๆใจความใหญ่ๆในชีวิตคุณก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยตัวเองนะครับขาดเหลืออะไรค่อยว่ากันในเรื่องผู้อุปถัมภ์นะอย่าไปคาดหวังว่าใครจะมาเลี้ยงดูคุณ 100% หายากมากและไม่ดีด้วยเดี๋ยวจะกลายเป็นหนี้บุญคุณกันนะถ้าขาดเหลืออะไรแล้วมีใครมาช่วยเหลือเป็นครั้งเป็นคราวไปแบบนี้พอจะได้อยู่ สิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดจะประสบผลสำเร็จอย่างเกินคาดเรียกว่าอยู่ดีๆผลงานคุณอาจจะเป็นที่รู้จักขึ้นมาภายในข้ามคืนหรือแม้แต่ตัวคุณเองเพราะสมัยนี้การออกสื่อเป็นเรื่องง่ายนะครับผลงานใดๆความสามารถใดๆแม้แต่ตัวคุณเองถ้าได้รับการออกสื่อเผยแพร่อะไรแบบนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงทายตามใบนี้หรือสิ่งใดๆที่เคยเงียบเหงาซบเซามาในอดีตโปรเจกต์เก่าๆผลงานเก่าๆที่เกือบจะทิ้งไปแล้วลองเอามาปัดฝุ่นทำใหม่ดูมีโอกาสรวยเฮงปังได้จากงานเก่าๆที่เอามาทำใหม่นะครับประมาณนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานสายงานใดก็แล้วแต่นะครับ บางท่านอาจจะเคยทำอาหารเก่งมีสูตรอาหารของคุณแม่คุณย่าคุณยายลองเอาสูตรอาหารมาปรับปรุงสิเพื่อทำอาหารขายเปิดร้านขึ้นมาใหม่อาจจะขายดิบขายดีบางคนเป็นนักศิลปะนักดนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่มีผลงานเก่าๆทำเก็บไว้แต่ก่อนไม่มีใครสนใจลองเอามาปัดฝุ่นออกมาโชว์นำเสนอใหม่อาจจะโด่งดังได้เลยประมาณนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับแล้วก็คุณจะมีโอกาสที่จะเจอมิตรดีๆเจอคนดีๆเจอเพื่อนดีๆเจอผู้สนับสนุนแม้แต่เรียกว่าจะทายเผื่อไปถึงที่ว่า นอกจากจะมีคนดีๆเข้ามาเพิ่มแล้วคนที่ไม่ค่อยหวังดีจะห่างไปเองด้วยซ้ำแบบนี้เรียกว่าเราไม่ต้องไปสนใจว่าคนไหนจะคิดไม่ดีกับเราเรามองคนที่เป็นมิตรที่ดีคนที่คิดดีกับเราก็พอนะครับคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อเขาจะพ้นทางไปเองเราไม่ต้องไปว่าอะไรเขาไม่ต้องไปแช่งเขาเดี๋ยวเข้าตัวเองไม่ดีนะครับนะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่เหมาะสมปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของแต่ละคนใครคิดไม่ดีเขาจะพ้นทางไปเองประมาณนี้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่ๆใบนี้มาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องสนใจว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้อย่างไรขอแค่มีศรัทธาขอแค่มีความเชื่อปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคนที่มีความศรัทธามีความเชื่อนะครับเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณไม่เชื่อมันก็จบตรงนั้นแล้วถูกไหมครับถ้าคุณไม่เชื่อมันก็จบแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุณเชื่อคุณมีความหวังหวังแบบเป็นมีเหตุมีผลนะไม่ใช่หวังแบบงมงายนะการหวังแบบมีเหตุมีผลคือคุณทำทุกอย่างด้วยตัวเองเต็มที่แล้วสู้มาสุดกำลังแล้วทำความดีมาสุดๆใช้ความถูกต้องไม่ไปทำสิ่งผิดๆใดๆนะหลังจากนี้แหละนะเมื่อคุณทำด้วยตัวเองเต็มที่แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจากความตั้งใจความพยายามของคุณคนเราทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แต่จะได้ผลดีมากน้อยแตกต่างกันไปตามความประพฤติ ทายให้แบบนี้แล้วกันนะ ผลดีจะได้มากน้อยแล้วแต่ความประพฤติคนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแน่นอนแต่จะได้ผลดีมากบ้างน้อยบ้างหรือไม่ได้เลยขึ้นอยู่กับความประพฤตินะครับถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดเตรียมตัวรับความโชคดีได้เลย สิ่งที่คุณทำอยู่จะมีการเติบโตโดยลำดับขั้นตอนเติบโตบางคนอาจจะช้าๆแต่มั่นคงแน่นอนอย่าไปรีบอย่าไปเร่งอย่าไปตั้งตารอคอยว่าเมื่อไหร่ฉันจะรวยฉันจะเฮงขอให้เติบโตไปตามลำดับมันจะมั่นคงกว่าอย่าไปใช้วิธีลัดอย่าไปทำอะไรสีเทาๆดำๆไม่เหมาะอย่างยิ่งเตือนกันตรงๆขอให้ยึดถือความถูกต้องแล้วจะดีนะครับจากนี้ไปลองสังเกตดูดีๆชีวิตคุณจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายหลายๆอย่างจะเข้าที่เข้าทางลงล็อกอัตโนมัติโป๊ะเชะแบบที่ว่าเฮ้ยมันง่ายขนาดนี้ได้ด้วยเหรอแล้วคุณจะงงตัวเองเอ้าลองไปสังเกตดูนะนับจากนี้เป็นต้นไปนะเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายแล้วก็สิ่งที่คุณตั้งใจทำไว้มาโดยตลอดลงทุนลงแรงไปมากมายเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ใบนี้มาต้องทายว่าความสำเร็จชัดเจนแล้วกำกับด้วย The World ไม่พลาดนะครับพลาดยาก The World มาคือความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ทั้งปวงเรียกว่าอยากทำอะไรได้ทำอยากกินอะไรได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากพักผ่อนได้พักผ่อน balance ชีวิตได้ลงตัวเรียกว่าเป็นความสุขสมบูรณ์มากๆใบหนึ่ง The World นี่ดีงามไม่แพ้ The Sun เลย ซึ่งก็นับว่าเป็นใบที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลเช่นกันนะครับใบนี้มาหายห่วง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นโชคดีกำลังมาปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดทำดีสุดๆแล้วที่เหลืออยู่ที่ความเชื่อความศรัทธานะครับคนเราทำดีต้องได้ดีแน่นอนดวงดีขนาดนี้ยิ่งแปลว่าต้องรีบทำดีเพิ่มไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆรอดวงไม่ใช่นะครับนะอย่างนั้นมันก็จะเกินเหตุไปสักหน่อยนะครับดวงดีแปลว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การตักตวงทำเพิ่มขยันเพิ่มทำความดีเพิ่มอะไรแบบนี้แล้วดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทุกๆสิ่งที่คุณทำจะตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นแบบนี้ทันใจมากขึ้นดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆนะครับนะโอเค เดี๋ยวมาดูใบส่งท้ายท้ายสุดของวันนี้คลิปนี้กันอีกสักหนึ่งใบว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับขอหนึ่งใบเน้นๆ โอ้โห หนึ่งเหรียญ ตรงเป๊ะนะ ใบนี้มายืนยัน confirm การันตีว่าวันนี้คำทำนายของเรามาถูกทางโชคดีกำลังมาปาฏิหาริย์กำลังเกิดความหนึ่งเหรียญก็คือความสำเร็จอีกนั่นแหละความสำเร็จครั้งใหญ่ด้วยหนึ่งเหรียญอันยิ่งใหญ่จากฟากฟ้าเนี่ยเห็นไหมครับตามภาพเลยนะไพ่ยิปซีเป็นการสื่อสารตามภาพตรงไปตรงมาหนึ่งเหรียญตามความหมายของเขาก็คือความสำเร็จใดๆที่อาจจะไม่คาดฝันหรือการได้โชคลาภหรือแม้แต่สิ่งที่คาดหวังไว้แล้วจะประสบความสำเร็จดังหวังก็ได้เช่นกันแล้วไม่ใช่ความสำเร็จเล็กๆความสำเร็จใหญ่ขนาดนี้เหรียญเบิ่มเลยเห็นไหมครับเหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าตามภาพเลยนะครับ สำเร็จนะทายว่าสำเร็จขอให้มุ่งมั่นตั้งใจอย่าท้อแท้กลางคันคนเราย่อมมีทุกข์สุขปะปนกันไปแต่ขอให้เชื่อว่านับจากนี้ไปดวงคุณดีขึ้นแล้วและปาฏิหาริย์กำลังมาตั้งใจให้เต็มที่นะครับเป็นกำลังใจให้ครับขออวยพรให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ